เคลียร์พื้นที่ ตูด สวยเดี๋ยวผมก้าวก่อน ผมก้าวกัน
เอาเองเลย
9 เมตร1 เมตร2 เมตร3 เมตร4 เมตร5 เมตร6 เมตร
7 เมตร
7 เมตรอ่ะประมาณ7 เมตรช่างเอก
7 เมตรนั่นน่ะต่อหญ้าน่ะ7 เมตร
7 เมตร ยางมันนั่นหน่อยยก
ไม่พลาด
กลางๆหน่อยช่างเอก
ไม่พลาด7 เมตรไม่พลาด
ยก กลางๆมัน
เต็มเลยเนี่ย เต็ม
กระจาย ลูกมันออกไม่มีเสียงเลยนะ ลูกมันออกแบบไม่มีเสียงอ่ะ
โอ้โหกลางเบ้าเลย
กลางไงก็กลาง โอ้โหกลางเป๊ะเลยว่ะคุณช่างเอก
บอกว่ากลาง7 เมตรนี่ถือว่าไม่พลาดโอเคครับแจ๋วเลย
กลางเป๊ะเลย <laughs> ลูกมันออกไม่มีเสียงอ่ะทะลุ
ออกปากพอดีเลย
กลางเหมือนกัน ลูกออกไม่มีเสียงเอาง่ายๆ ช่างที่อยากทดลองก็ได้เลย
ไม่ดีกว่ารุ่นเก่าใช่ไหม
คือใคร คือตัวนี้มัน safe ด้วยเพราะว่าลูกมัน ไม่ออกนอกราง ช่างเอกอันนี้เลยผมทำเป็นอันนี้ไว้ อีกทีหนึ่งดิ
ไม่พลาดทีก็ไม่พลาด
เพื่อความมั่นใจ
ทีนี้10 เมตร 7 เมตรไม่พอ10
<laughs>
เมตรโน่นจากตรงนั้นไป39 10 เมตรก็ไม่พลาดดูแล้วไม่พลาด
FC ช่างเอกก็ดูวิถีของการยิงของช่างเอกเขาแล้วกัน
อ้าวเดินไป39ถอยหลังไป39
ยกให้
10 เมตร
มันสูงนิดนึงกันนั่นแหละ
10 เมตรก็ไม่พลาดดูแล้วไม่พลาด
พอดีเอารางมาส่งช่างเอกเขา ให้เด็กเขาทดลองตัวใหม่
ถอยไป 39ดิ
เฮ้ยต้องใส่ข้างบนนั่นแหละต้อง
เฮ้ย
ไม่
นี่ลุกแย่งงั้นเนี่ย
นั่นแน่ยังง
โอ้โหงงว่ะเฮ้ยเอก
ง ช่างเอกเขาดูคลิปอยู่
นะ
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
เฮ้ยลุกแย่งงั้นเลย
ออกซ้าย
นี่มานี่มานี่ทีนี้มานี่10 เมตร
เราพันฝ้า
ผมออกซ้าย รอบแรกฮะช่างเอกเขายิงเข้ากลางเลย ยังงง <laughs> บาง
งงว่ะ
คนไม่รู้เรื่องอันนี้7 7 8 9ประมาณ10 เมตร
3 เมตร นั่นแหละไม่พลาด
10 เมตรช่างเอกต้องยกขึ้นสูงเลยนะเพราะว่าแรงยางผมมันไม่ได้
ไม่พลาด
เอกยิงประมาณ10 เมตรต้องช่างเอกต้องยิงขึ้นขอบมันอะ
ไม่พลาด
ขอบมัน ประมาณ10 เมตรฮะ ต้องขอบบนเลยช่างเอกต้องเล็งใส่ขอบของมันเลย ต่ำเพราะว่ามันแรงยางมันไม่ถึง
ตาม แรงยางไม่พอลูกตกขอบ
เพราะว่าต้องยิงใส่ขอบบน
ตามเนี้ยตาม
ต่ำตัวนี้ต่ำ แต่ลูกออกมันไม่มีเสียงเลย เนี่ยลูกต่ำเห็นไหมต่ำ
จะไปตรง
แต่ไปตรง
ตรงแต่มันตาม
เนี่ยลูกมันไปตรงช่างเอกยกไม่สูงเกิน แต่ถ้าประมาณ7 เมตรอะตรงตัวได้ ตัวเนี้ย อันนี้คือ
แค่เท่าไหร่60เดี๋ยวมั้ง
65เพราะว่าถูกรางมันถูกจำกัดให้มาแค่เม็ดหนึ่งเป็นตัวทดลองแต่ถ้าเราทำอ่ะเม็ด30อ่ะคือระยะชัก80มันมาเหอะ แต่ลูกดอกนั้นเป็น 4.5 มันจะหนักกว่าเขาหน่อย แต่ถ้าประมาณ7เมตรเป๊ะเป๊ะ อันนี้ ทีดิอีกทีดิ
นี่ กู
ยิงแค่7
งงก็ใส่ลูกว่ะ กูงงก็ใส่ลูก
<laughs> ลุงเขางงก็ใส่ลูก
ถ้า 10ตก งงก็ใส่ลูกว่ะ
ดูใหม่ดูใหม่
ผมดูอยู่ตลอด
สไลด์ปุ๊บลงไป
โอ้โห
คือมันปลอดภัยในการที่จะ
เออ
ลูกมันไม่สามารถที่จะออกมานอกรางได้
เออ
เนี่ยดู
เออดีเว้ย
ตัวนี้จะตีตลาด
อย่างนี้นะตัวตีแน่
แต่ถ้าระยะนี้ไม่พลาดหรอกขนาดเจ๊ยิงถูกอะ แล้วภาษาอะไร ช่างเอกลองอีกทีนึงนะครับ
เพราะยางมันอ่อนอยู่ถ้าติด
รางยางอ่อนต้องเล็งให้สูงกว่าหน่อยนึง
ไม่เหลือ7
กระเด็น
เมตรโดน
<laughs> ก็เรียน7 เมตรนะคือมันไม่ตกแต่ถ้า10 เมตรอ่ะ
ลูกถ้า 7เมตรมาเย็บแต่ยางกำลังไม่พอไง
ต้องยกให้มันต้องยกให้มันสูง เพราะว่ายางเราอ่อนยางเราอ่อน
กำลังไม่พอ
ใช่ก็ต้องประมาณนี้
เดิมออกไปเหมือนเดิม เหมือนเดิมก็บอกออกกลางจบกันแหละถ้า 7 เมตรอ่ะ
โอ้โหเป็นไง เนี่ ย ฮะเนี่ย อันนี้คือรู2,000ใน7 เมตรถ้า10 เมตรตก เพราะว่าช่างเอกเขาเล็งกลางแต่ถ้า7
ตก
เมตรนี่คือช่างเอกเขาเล็งกลางไม่มีตก ลูกพุ่งคือยิงในระยะนี้แต่นี่คือเป็น roller มันชักแค่65นะแต่ถ้าเป็นแบบว่าเราเอามาชักเยอะๆคือ ผมว่ามันโอเคกว่า ก็แล้วแต่นะว่าใครจะคิดยังไง
เฮ้ยอย่างนี้ดีว่ะเอก กูชอบใจใส่ลูกว่ะ
<laughs> คือมันไม่เหมือนชาวบ้านเขามันแหวกออกจาก
เออมีแหวกมาเรื่อยเลยว่ะ
มันแหวกออกจากปืนยิงปลาที่มีอยู่
เออ
แล้วมันอะไรมัน safe กว่าเพราะอะไร
เออ
แล้วลูกอ่ะมันไม่สามารถที่จะออกมานอกรางได้
เออ
คือจะคว่ำปืนลงยังไงมันก็ลูกมันก็ออกหน้ามันจะไม่ออกมาข้างมาสามารถออกนอกจากที่เรายิงได้
เออ เฮ้ย เดี๋ยว กูอยากจะดูให้จะจะอะไรที่วะ
ดูไหม
มึงแยกกูไหนวะ
<laughs> เนี่ยตรงไหน
มันมีรูข้างใน
คือใส่ด้านบนดิใส่เขาดูว่ามันใส่ไม่ได้ด้านบนนะมันใส่ไม่ได้ดู
ข้างบนเนี่ย มันจะลงไปไม่ได้
เออ
ลงไปไม่ได้
บังคับลูกเลยอย่างนี้บังคับลูก
ใช่ใช่ใช่
โอ้บังคับลูก
นี่จะใส่ปล่อย
ปล่อย
เออ เออ
ปล่อยแล้ว
โอ้โห
เหมือนปืนลมทั่วไป
วิ่งลงไป
เออไอ้อย่างนี้บังคับลูกเลย
เหมือนระบบ ใช่
พอลูกออกไม่ได้เนี่ย
ใช่
ทำเล็งไม่ผิดยังไงก็ไม่ผิดอ่ะ
ใช่ถ้าตัวนี้ยิ่งยาวยิ่งปล่อยได้ดี
เออ ใช่
อันนี้มันโดนจำกัดให้มาทดลองก่อน
เออ
แต่ตัวที่จะทำก็อีกประมาณไม่ถึงอาทิตย์ก็ออก
ไอ้อีก ทำอย่างนี้ดีกว่าอีก
เดี๋ยวเขาก็ทำ <laughs> เดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็ได้เอามาโปรโมท
ใจเย็น รอบหน้าก็ต้อง
ตัวนี้
เรา
ดีไม่ดีนะผมจะเอาตัวนี้เป็นหลักที่ทำขายด้วยผมจะไม่ทำตัวกลมตัวเหลี่ยมแหละ เพราะว่าตัวนี้มันผมว่ามันดีกว่าทุกตัวที่ทำแล้วมันปลอดภัยด้วยไง
เอกทำเนี้ย ทำสัก 4-5 กระบอกเพื่อใครนั่นนะโอ้โหถ้ามันชอบ
แต่มันแม่นดีอ่ะ
อีกทีนึง
คนอย่างนี้มันชอบเลยอ่ะ
เอามันเอาง่ายๆใครยิงก็ได้อะ ใครยิงก็ได้
ไม่ได้ ผมไม่ได้ช่างยิงไม่เป็น
คือขนาดเจ๊ไม่เคยยิงอะยิงได้อะ แค่เล็งให้ตรงแค่นั้นแหละอะ
แต่มันแม่นแหละถือว่าแม่นอ่ะ
แม่น
แม่นอย่างนี้ต้องแม่นน่ะ
เพราะว่ามันเท่ากับ2 ใน 3แล้วเนี่ย
มันบังคับลูกอยู่ในราง ยังไงก็ไม่พลาด บอกได้เลย โอ้โห
ออกซ้ายออกซ้ายหน่อย
ออกซ้ายไปหน่อย
ออกซ้ายหน่อยหนึ่งแต่ตรงแต่
นู่นออกจากนู้นหน่อย
ออกซ้าย ออกซ้ายหน่อยหนึ่งช่างเอก เปิดนี่
เปิดเลย แต่2 ใน 3ก็ถือว่า
โอเคแล้ว2 ใน 3อ่ะไม่รู้ลูกหายไปไหน นู่นน่ะเอก <laughs> ลูกขึ้นบนนู่นน่ะ
โอกาสจะไม่ได้ลูกกลับเลย
ได้
เขาให้เลยนะ
นั่นแหละ นั่นไงอาเอก เดี๋ยวโยก
เข้ากิ่งเขาให้
เหินครับเหิน เดี๋ยวต้องเดินเข้าไปหักแล้ว เดี๋ยวถอดลูกออกมาเลย มาหาช่างเอกนะฮะ พอดีช่างเอกเขาเอารางเดี๋ยวพาดูงานเขาด้วย ปืนช่างเอกราคาจับต้องได้นะฮะ สวยๆ เก็บปล่อยมาเลย ก็น่าจะมีขายในของช่างเอกด้วยนะตัวคอลเลกชัน3ก็จะเป็นในเครือพันธมิตรที่ทำขายอยู่ เดี๋ยวก็พามาดู ชุดรางชุดปืนอะไรพวกนี้ฮะ อันนี้ก็จะเป็นกำคอเป็น รางที่เป็นอะไรนะเป็น ขีดๆอะไรเนี่ยของ ร้าน มีดลุงผู้ใหญ่ อันนี้ก็ จะเป็นของรางของช่างละ อันนี้ก็เป็นรางของตลาดที่นั่นเอามา สวยๆฮะ ก็ของเฟซช่างเอกก็ทักของช่างเอกมานะฮะมีทั้ง ตะไคร้เซฟเป็นรางไม้ อันนี้ก็คนจะได้ส่งลูกค้าอีกภายใน อาทิตย์2 อาทิตย์ สวัสดีครับพี่วันใหม่ นี่ของช่างเอกนะ สวยๆฮะ ไม้สักไม้ประดู่ ช่างเอกของผมกำคอได้ไงอย่าลืมนะ <laughs> ตีตัวนี้ขึ้นเลยตีตัว18นี่แหละ ตัว18ส่วนทำก็ทำกระโจมมือไปในตัวเลยไม่ใช่ครอบไกในตัวไปเลย มันจะได้ไม่วุ่นวาย ความสูงก็ตัวนั้นมันอยู่ที่24เราก็กะเอาเลยว่ามันประมาณเท่าไหร่ ตีลงไปสักเซน5อย่างเงี้ยฮะ ตัวทดลอง เพราะว่ามัน safe กว่าทุกตัวที่ทำมา เดี๋ยวก็ค่อยเอามา ทำขายดู โอเคฮะแค่นี้ครับ